เน่ครับเล่าให้ฟังหน่อยครับันนี้มาทำอะไรกันคือวันก่อนเนี่ยผมไปเห็นโพสในเชนดอทโออาร์จีมาเหมือนมีนักวิชาการท่านหนึ่งเนี่ยชื่อนี่แหละมีนาโชิคำเขาไปเรียกร้องพื้นที่ที่เรียกว่าโนเลสเซ็นเตอร์รู้สึกว่าคอนเซปต์มันโคตรล้ําเลยแล้วก็มันแบบมันจะเจ๋งมากๆเลยถ้าแบบประเทศเรามีสิ่งนี้คราวนี้ก็เลยอยากจะเจอตัวว่าท่านคนนี้เขาเป็นใครซึ่งพวกผมเมื่อกี้กันเองว่าท่านน่ะน่าจะเป็นนักวิชาการสาย Urban Planning หรือพวก Ur b a n Development ออะไรอย่างเงี้ย ะะสมาธินะครับทุกคนแล้วก็แอคชั่นคาดิแนะนำตัวหน่อยครับครับกาผมมีหน้าชดค่ำครับอายุ2 8ปีครับเป็นวินมอไซค์ครับออโอเคแล้วเราเรา,เราไปเ,าเรียกร้องอะไรไว้ในในเชนนะฮะคือสิ่งที่ผมไปเรียกร้องนี่ มันเป็นสิ่งที่คนในประเทศเท่านี้ต้องการไลไปตั้งตีลูกพันลุ่งจนหอนรุ่งนายกูแหละมันเป็นจิกซอที่บานเมืองเท่านี้ยังขาดหายไปอยู่แต่ผมก็บอกเข้าใจให้กันมาเป็นอย่างคนในประเทศเท่านี้เขาคือว่าเห็นด้วยนะผมเป็นนี่อย่างกันไม่ใช่แต่มันถ้ามันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทาไมมันคนเห็นด้วยมันไปลงชื่อสิบกว่าคนเองกรบเมียนครับราเจ้าลุกไงผมไปอผมก็อยากจะกดให้นะแต่ผมงงนะว่ามันคืออะไรน่า เจ้าก็ล่อง,บงเบื้องเงาเนี่ยยังสีเฮาอยู่นี่เบื้องรอบรอบเนี่สุขุมวิทเนี่ยจะเลื่อนสุดในประเทศแล้วนะนี่รอบตัวเขามีอย่างเนี่ยต้องเบืบ้องเขามีคอนโดมีโรงเรียนมีโรงพยาบาลแล้วก็มีห่างห่างเตรียมไปเวิทห่างเนี่ยคือเลือดอาลาดขึ้นกัน,นลืมลำลืมลำยากกว่าสางี้อยยังไรกระดอกกระเดียอไม่รู้เรื่องเลยกระดอกกระเดียบความจริงคนเ่านี่มันมีหลายอย่างคนนั้นเด้ที่อยากเห็นไง แต่ว่ามันเห็ดบ่ได้ย่อมันมีแต่ห่างนี่ความดอ,อย่างเดียวที่ห้องสิไใดจากห่างนี่ก็คือ,อย่ำใดมันมิม,ม,มีไหนเซล่สำนั่นละ่ะอือแล้วนี่<ๆ>จะบอกว่าห้างไม่ดีใช่ปะ่ะบ่แมนบ่แมนว่าห่างบ่ดีห่างน่ะมันดี <c oughs> เพียงแต่ว่าพื้นทีกลางเมืองแบบนี้สิ่งที่ห้องต้องการนี่มันหลายกว่าห่างและไอโนเลียเซ็นเตอร์ที่ผมเรียดร้องนี่เมื่อกะทํานาทีก็จังห่างนี่แหละมันเห็นอะไคนเขามายางนี่มวนแต่วันได้ความมวนความซ่นนี่ มันเต็มไปด้วยความรู้ไอ้เด็กหน่อยๆที่เขามีความฝันนี่ฝันง่ายๆนี่แต่ว่ามันเห็ุยากยากภาษาสิไปเต้นโคเบอร์กันสิต้องไปรลีเตนอยู่นได้หรือปุน่นะจักว่าญนี่ยัง,งจักว่าเหตุอีหยังผิดเชี่ยลีดเดอร์สิก็ไปรลีเต้นอยู่แต่ทั้งดวนเบื้องเอาไน้่นี่ผมจะยกตัวอย่างเลยก็จงในประเทศญี่ปุ่นี่สิประเทศญี่ปุ่นนี่มันต่างท่องไว้ว่าคนในประเทศมันนี่ต้องเก่งไปถึงระดับโลกให้ได้มันกระสางไอ้ โนเลดแคปิทอลนี่ขึ้นมาในฮันนี่มันก็ไปจ้างเอาซุ้มคู่บาอาจารย์นักวิชาการนักวิจัยศิลปินต่างๆนี่มาร่วมกันเพื่อที่ให้คําแนะน่ากับคนที่มีหัวคิดมีไอเดียแต่อาจจะมีปัญหายี่ไปลงมือเหตุอิหรีแล้วก็มันว่าแต่มีแต่ว่าเด็กหน่อยเด็กที่เขามาเรียนนี่ซุ้มแม่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็มากขึ้นกันมาหาความรู้ขึ้นกันสรุปที่น้องเสนอนี่มันคือพื้นที่สําหรับคนมีฝันทำธุรกิจอย่างนี้ออ คนหลงเขาก็ซอยเด้หลงซอยเลยอะไรนะหมายถึงว่าคนหลงทางคนที่บ่หูว่าจะของถิ่ไปทางไหนจงซง่เขาก็ซอยคือกันช่วยคนหลงทางแบบว่า่หูว่าเฮ้าสิไปเฮ้าสิไปในจะทําอะไรอ่าก็เลยโฟกัสไปมองไหนจงซง่แหมอ่าคือจังที่อนแรกจงซี่มันมีอยู่หม่องหนึ่งซอว่าในน้โม่มันส้่งขึ้นมา เพื่อที่จะแก้ปัญหาเจนไหวในประเทศเขานี่หาโตตนจากของพอ,พอมันบิวขึ้นมาเป็นแล็บเลยให้เด็กในประเทศนี่เขาไปล่องเห็ดล่องเบื้องอีหลีเลยว่าหมักอันใดล่องไปเรื่อยๆล่องจนสิพอสิ่งที่จะของหมักเห็ดทังสี่มันจะได้กเพราะต้องเสียเวลาย่ามเขาเลียนจบเดะแมนบอคือจังในประเทศเท่าจัียี่หลายคนค่าแต่ย,ยานเด้เลี้ยนอยู่หันละได้ปรญิญญาจะว่าจักไปแหละถ้าได้กหูจักกี่ว่าจะข,ของอยากเลี้ยนอยากเห็ดเนี่ย นีพ่พูดพูดเหมือนเคยไปเลยนะเคยครับกะเอือยผมเขาไปอยู่หันเป็นหมอหนวดผมก็ไปอยู่น้ำเขาสามเดือนไปเทคอร์สมาพร้อมผมมักหลไปเทคอร์สอะไรมาฮิวแมนเดว l ลล m e n อมครับนี่เราเป็นมินมอไซจริงปะเนี่ยเป็นยังวินมอไซต์ต้องงัวเจ้าทุกคนปะ มันบ่กแมนจังสันเหรอครับ่าไปคีดจังสันปกตินี่ผมก็เล่นหุ้นกับสะสมกล่องทุนมีเงินกับไปเที่ยวต่างประเทศกับใส่ชีวิตคือจังซุ่มเจ้านี่แหละเพียงแต่ว่าผมว่่อยากเป็นพนักงานออฟฟิศไ่อยากมีเจ้านา้เท่นนันเองคนเฮามันมีหลายความฝันมันก็ต้องเฮ็ดหลายอย่างกันวะโมแมนว่าเฮ็ดอยู่อาชีพเดียวพราหลกมันเปลี่ยนปั๊บเฮ้าก็ตายบปดิไอ้นนเลียเส้นเตร์ที่ผมเหนียกรองนี่มันจังจำเป็นดิเพราะว่ามันเปิดให้ผู้ใดก็ได้เขามาเรียนลูก เขา่อคนหาตัวตนและนี่ก็บว่าไดมีแค่น้นอยู่หลัก็ไมริกานะสิงคโปร์ก็เวียดน้ามเขาก็เริ่อไปแล้วพผมว่าเขาเศร้สัมผัสเถอะอันพิซซ่ากล่องนี่แล้วก็เอามือถือเขียนว่าข้าเว็บเชนรอสโออาจีซอยกันโหวตเอิ่นโคตม้าโหวตเอิ่นมูเม้าโหวตแหงหลายแหงดีว่าได้ว่าเพื่อผมดิก็เพื่อเจ้าทุกคนนั่นแหละ